โอ้โห
ใส่เทป
มันเป็นอะไรที่คลาสสิกมาก
อันนี้ผมตั้งไว้แบบให้มันกองลงกับพื้นครับ
อันนี้กองเลยจอดเลย อันนี้แบบเอ้ยวันนี้เราไป meeting ไว้ เรือไปเห็นไฟท้ายออกจะดำๆหน่อย
อันนี้ของแต่งครับเป็น Hella ครับเนี่ยของ
ได้มาเท่าไหร่
สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทหนึ่งเก้าห้าสี่สิบสิบเจ็ดถือว่า
เก้า สี่สิบ ล้อแปดจุดเจ็ดห้าครับสปอยเลอร์หลังมันจะเป็นแบบนี้มันจะดูซิ่งกว่า
ได้มาเท่าไหร่
สองหมื่นกว่าบาท อันนี้เป็นชุดแต่ง บี บี เอส แท้ครับตรงรุ่น รอบคันประมาณแสนนึง
แสนหนึ่ง แวบสวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับ อี พี นี้นะครับ รถที่ผมจะมารีวิวกันในวันนี้นะฮะ ก็จะเป็นรถจากยุค เก้าสิบ นะฮะ ต้องบอกกันเลยว่าสาวกรถยุค เก้าสิบ นะฮะ ไม่ควรที่จะพลาดเลยครับ ส่วนสุภาพบุรุษที่ผมนัดไว้ในวันนี้นะฮะ จะเป็นใครยังไงนั้นเราไปรู้จักเขาพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับป่ะ ตอนนี้นะฮะผมเนี่ยก็ได้อยู่กับเจ้าของรถซะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเขาเลยกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม แม่คันนี้นี่มันเท่จริงๆ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลย แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้รู้จักคุณพี่สักนิดหนึ่งนะครับ ว่าคุณ
ครับ สวัสดีครับ ผมแชมป์นะครับ
วันนี้จะขออนุญาตเจาะลึกเจ้าน้องช็อกโกแลตคันนี้หน่อย ไอ้เจ้านี้มันคือเอ่อเบนซ์ Baby Benz ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ร้อยเก้าสิบ อี
ร้อยเก้าสิบ อี ครับ
อ่าได้มานานนะครับ
คันนี้ได้มาประมาณ ปีหนึ่งแล้วครับ
ปีหนึ่งเนาะเอาเหรอก็ถือว่าไม่นานเนาะคือเราตั้งใจเลยไหมเราอยากจะปั้นรุ่นนี้
ใช่ ใช่ครับ ก็ตอนแรกอาจจะปั้นอีกรุ่นหนึ่ง
อ่าฮะ
แต่ พอดีไปได้ชุดแต่ง บี บี เอส แท้รอบคันมาครับ
คือคือเราหลงไหลใน body line curve รุ่นความเหลี่ยมของรถยุคนี้หรอไงเราถึงเลือกรุ่นนี้
ใช่ ใช่ครับ ครับ
มันคือ อี หนึ่งเก้าศูนย์ ถูกไหมฮะ
ครับ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมขอเริ่มตั้งแต่หน้ารถเลยว่าคุณพี่แชมป์เนี่ยได้ทำอะไรไปบ้าง
ครับ
เริ่มจากหน้ารถเลยไม่ทราบว่าหน้ารถได้ทำไปอะไรอะไรไปบ้างเอ่ย
อันนี้เป็นชุดแต่ง บี บี เอส แท้ครับตรงรุ่น
ไอ้เจ้า บี บี เอส แท้ก็คือเจ้าตัวนี้
ครับ ใช่ครับ กันชนหน้า
อันนี้คือชิ้นนี้ชิ้นนี้เป็นชิ้นเดียวเลย
ใช่ครับใช่ครับ
มาพร้อมกันชนมาพร้อมไอ้ตัวป้ายทะเบียน
ป้ายทะเบียนสั่งทำมาใหม่
สั่งเอาทำใหม่
<laughs>
ไม่ทราบว่าทำที่ไหนเอ่ย
จำเพจไม่ได้อะ
จำไม่ได้ราคาที่ได้มาได้เท่าไหร่
ประมาณพันกว่าบาทครับ
พันกว่าบาทเองเหรอเจ้ากันชนนี่คือสั่งมาจาก eBay หรือไงฮะ
ได้มาจากญี่ปุ่นครับ
หมายถึงว่าเราสั่งจากญี่ปุ่นแต่หรือว่าเราไปไปญี่ปุ่นบ่อย
เปล่าครับ ไม่พอดีเจอในเว็บพวกเว็บประมูลญี่ปุ่นนะครับ
อ่า
อ่า ก็เลย
ได้มาเท่าไหร่ครับ
ได้มาประมาณรอบคันประมาณประมาณแสนนึงอะ
แสนหนึ่งอ๋อเนื่องจากว่ามันเป็น บี บี เอส
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหม ด้วยคำว่าบี
คือราคาแพงกว่ารถ
บีเอส อ้าวเข้าใจ แค่เฉพาะชุดแต่งรอบคัน บี บี เอส แท้นี่ก็แพงกว่าตัวรถที่ซื้อมาแล้ว
ครับ
โอเคคือมันตรงรุ่นเลยถูกไหมฮะ
นี่ครับ ใช่ครับ
อืม
นี่ครับมันจะเป็นตรงฝั่งนี้
อ่าอธิบายให้ผมฟังเลย
เนี่ยเดี๋ยวนี้มันปั๊มปั๊มนี่ครับ บี บี เอส
นี่นะฮะ ของแท้ ของแท้จะต้องดูตรงนี้ ต้องมี บี บี เอส ฝั่งขวาถูกไหม
ครับ ครับ
ถูกไหม
ครับ
อ่า
แล้วก็สเกิร์ตข้างก็นี่ครับ
เจ้าตัวนี้ อ่ะอันนี้อันนี้อีกหนึ่งจุดนะฮะ
ก็บีบี เอสเหมือนกัน
เผื่อน้องๆอยากจะตาม เผื่อมีคนอยากจะมาเล่นตัวนี้บ้างนะฮะ
ครับ
ไอ้เจ้าตัวนี้เนาะแสนหนึ่ง สี่ชิ้นแสนหนึ่ง
มีอันนี้ด้วยครับ
แล้วก็
เดี๋ยว
อ๋อไอ้ไอ้
อันนี้อยู่อยู่ตรงนี้ครับ
อันนี้อยู่นี้
นี่ครับ
อยู่นี้แล้ว อันนี้คือ คือถ้าคนไม่รู้นี่ก็จะไม่รู้เลยนะ ถูกไหม
ใช่ครับ มันก็จะทรงไม่เหมือนกับกันชนเดิมครับ มันก็จะแบบยื่นมีต่อยื่นลงมาครับ
แต่ผม ผมเชื่อว่าคนที่คนที่เล่น Baby Benz เนี่ยก็น่าจะรู้แหละ
ครับ
เนอะ
แล้วนี่มัน
พอ
มันจะมีสปอยเลอร์หลังด้วยได้มาด้วย แต่พอดีผมไม่เปลี่ยนเป็นของไอตัว Evo หนึ่งครับ
อันนี้คือ Evo หนึ่งเรามา
ครับ
custom ใส่เจ้า Baby Benz คันนี้
ใช่ครับ มันตรงรุ่นมันแหละครับ
เอาเหรอฮะ
ไอตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี ตัว Evolution หนึ่ง นะครับ
อ่า
สปอยเลอร์หลังมันจะเป็นแบบนี้มันจะดูซิ่งกว่า
ได้มาเท่าไหร่
นี้ได้ประมาณ สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาท เราสะสม part ให้ครบก่อนแล้วเราไปทำสีทีเดียว
ใช่ใช่ครับ
อ่า
ก็คือผมจะหาของแต่งให้ครบก่อน
ครับผม
แล้วค่อยหารถทีหลังครับ
อ่า มันจะได้ทีเดียวเนาะ ไม่ต้องมาเสียเวลาเก็บทีละชิ้น
ใช่ครับ และอันนี้มันต้อง part ตรงนี้มันต้องใช้กับตัวไอตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี ตัวโค้ด A ด้วยครับ
โค้ด A นะ
โค้ด A
คือคือไอ้ ร้อยเก้าสิบ อี เนี่ย มันมีหลายโค้ด
ครับ ใช่ครับมันจะอันนี้ตัวแรกมันเป็น
แต่
Early Model อะครับ
ไอ้เจ้ารถคันนี้เนี่ย เออมันเป็นปีอะไรครับ
อันตัวนี้ปี แปดหก ครับ
ปี แปดหก เนอะก่อน
ครับ
เก้าสิบ อีก
ก่อน เก้าสิบ นิดนึง
อืม
นี่ครับ มันก็จะต่างครับ เนี่ยคิ้วมันจะเป็นคิ้วเล็กเนี่ยคิ้วดำครับ
อ่ะ เวลา เวลาจะดูไอ้เจ้า ร้อยเก้าสิบ อี เนี่ย คิ้วจะต้องเล็กและดำในในใน
ครับถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นโค้ด A มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นโค้ดโค้ดตัวตัวใหม่กว่านี้มันจะเป็นกาบใหญ่ลงมา
อ่าอันนี้คือวิธีดูเลยครับผมว่าว่าจะมองออกว่าไอ้รุ่นนี้เป็นปีนี้
ครับ
รุ่นนี้เป็นปีนี้
ครับ
ไอ้รถรุ่นนี้ถือว่ามันเป็นเป็นรถไอ iconic หรือยัง มันเป็นรถเก็บหรือยัง
ก็ตอนนี้ก็ราคากลับขึ้นดีดขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับเจ้า อี สามสิบ ที่เขาเล่นกัน
ก็ อี สามสิบ มันก็จะมีเป็นพวกสองประตูราคามันก็จะแบบ
ใช่ไหม
ถ้าตัวนี้ที่แพงๆมันจะเป็นพวก Cosworth ครับ
Cosworth นะ
เป็นชุดแต่งอีกแบบหนึ่ง
อืม กันชนหน้า บี บี เอส แต่ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยยังอยากจะอนุรักษ์ให้มันอยู่ในความเป็นเป็น Baby Benz Classic แล้วเนี่ยก็เราก็ยังคงไฟไว้เหมือนเดิม
ครับ
เราเราไม่ได้ไปแต่งเป็นเหมือนพวก Transformer อะไรที่เขาใส่ๆกันนะเนาะ
ครับ
อันนี้คือเดิม
เดิมครับ
เดิม อันนี้ก็คือเดิม
ครับ
โอ้แต่ผมไม่อยากดูดูไม่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือรถ สามสิบ ปีกว่าเนี่ย
ครับ
สภาพนิ่งมากอ่ะ อันนี้เราไปติดเพิ่มไหมฮะหรือไง
ของเดิมมันครับ
มาอย่างนี้เลย
ครับ
อืม
ก็ทำสีใหม่
แม่ ครับผม ไอ้เจ้านี่เดิมไหมเอ่ย
เดิมมันครับ
อันนี้ คือคือมีแค่ part ทนกับตัวถังเท่านั้นเอง
ครับ
ที่ที่เดิมๆ เพราะว่าเราต้องการแค่จะเน้น fitment
ใช่ครับ
กับสีใช่ไหมที่สะดุดตาผมอีกหนึ่งอย่างเลยเจ้าล้อคันนี้นี่มันยังไงอะช่วยอธิบายผมทีสิมันหล่อเหลือเกิน
อันนี้มันเป็นล้อ
ครับผม
โมเดนาครับ
โมเดนา
ครับ อ่าอันมันเป็นล้อสามชิ้นอยู่แล้วครับอันเนี้ย
เอาเหรอ
ครับ มันเป็นถ้ามันเป็นของญี่ปุ่นครับ
คือ
ชื่อ Autostrada Modena
ตัวนี้คือ Autostrada Modena
ใช่ครับ
อืม
คือรุ่นมันรุ่นโมเดนา
ตรงรุ่น หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี
ไม่ใช่ครับมันพอดีอันนี้มันเป็น เอ่อ ล้อแบบ ใส่รถอะไรก็ได้แหละครับ
อ่า
อ่าแต่อันนี้คือ
เอาแล้วแล้วงี้เอ่อไอ้ดุมน็อตล้อมันมันตรงรุ่นไหมฮะ หรือว่าเราไปใส่อะแดปเตอร์อะไรพวกนี้หรือเปล่า
อันนี้ ไม่ได้ไม่ได้ใส่อะแดปเตอร์ครับอันเป็นแบบ เอ่อมันเป็นห้ารูร้อยสิบสี่แต่สไลด์รูให้เป็นห้ารูร้อยสิบสองรูเป็น
อ๋อเราไปเท่าเรียกเท่าเท่ากับว่าเราไปแปลงรูมัน
อ่าครับนิดนึง
นิดนึงคือคือขยับนิดหน่อยเรามีวิธีแหละเนาะ
ใช่ ครับ
ยางเป็นไซส์อะไรเอ่ยหนึ่งเก้าห้าสี่สิบสิบเจ็ดก็
เก้า สี่สิบ ครับ
ก็อ่านถือถือว่า
ล้อแปดจุดเจ็ดห้าครับ
แปดจุดเจ็ดห้าอ่าโอเคเพราะเพราะว่า
ครับ เพราะปกติก้านมันจะอยู่
อ่า
ข้างบนนี้แต่ไปทำให้มันก้านมันอยู่ตรงกลางแบบเป็นแซนด์วิชเมาส์ครับ
ครับผมล้อชุดนี้ราคาเท่าไหร่
ประมาณหกหมื่นกว่าบาทครับ
หกหมื่นเหรอเอ้ยก็ยังโอเคนะอ๋อด้วยความที่ว่ามันเป็นล้อสิบเจ็ด
อ่า ใช่ครับ อ่า
ผมเคยรีวิวรถอยู่คันหนึ่งมันเป็นล้อ
ใช่ครับ
custom เหมือนกัน
ครับ
เป็นรถ อี หกสิบ แต่ว่ามันเป็นล้อยี่สิบล้อสามชิ้นแสนกว่าบาท
ครับ ครับ
<laughs> ยังไม่รวมยางนะแสนสามอ๋อซึ่งก็คือราคาเนี่ยมันก็ตามไซส์ตามขนาดอยู่แล้วเนาะ
ครับ มันแล้วแต่ลายด้วยครับบางบางทีถ้าล้อ custom ก็ราคาประมาณนั้นแหละครับ
เนาะ
ครับเพราะอันนี้ผมก็เปลี่ยนหลายชุดล้อ
อ่าฮะอันนี้ผม
custom ก็มี
ครับ
ครับ
ผมเนี่ยเข้าไปแอบส่องใน Facebook คุณเนี่ยถ้าทางคุณจะเป็น Wheels Collector คนหนึ่งในไทยเลยนะ
<laughs> ครับ
ใช่ไหม ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมอาจจะขอไปบุกคลังแสงของคุณพี่แชมป์จะได้ไหม
ได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้เราขอเจาะแค่เจ้าน้องช็อกโกแลตคันนี้ก่อนแหมตั้งชื่อให้สลับแป๊บเดียว
<laughs>
<laughs> มันมีชื่อไหม
ชื่อ MOCHA ครับ
อ่ะอ๋อโอเคใกล้เคียงใกล้เคียง
<laughs>
อ่ะใส่กาแฟไปหน่อย ไอ้ที่มันกองอยู่บนพื้นนี่มันยังไงครับคุณพี่แชมป์
อันนี้เป็น โช้คถุงลมอะครับ
โช้คถุงลม
ใช่ครับ
ติดตั้งมาที่ไหนเอ่ย
เอ่อที่ Hop Up ครับ
อ๋อ Hop Up เหรอ
ใช่ครับพี่หลีครับ
เขา ที่เสรีไทย
ใช่ครับ
อ่าคันก่อน อี หกสิบ ที่ผมรีวิวก็ติดตั้งที่นั่น
ครับ
ร้านนี้เขาค่อนข้างชัดเจนล้อล้อหลังนี่กว้างเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้กว้าง เก้าจุดเจ็ดห้า
เอาเท่ากันเนาะ
และข้างหน้า แปดจุดเจ็ดห้า ครับ
อ๋ออ๋อโอเค แปดจุดเจ็ดห้าเอาข้างหลังข้างหลังกว้างกว้างกว่าไอ้รถรุ่นนี้เนี่ยมันขับเคลื่อนล้อหลังไหม
ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับ
อ่าส่วนใหญ่รถยุโรปขับเคลื่อนล้อหลังหมดเนาะ
ใช่ครับ
ลิ้นพันกันหมดแล้ว
<laughs>
ถ้ามันจะแบบ สิบไปเลยมันมันก็จะติดหรือไงฮะหรือเราตั้งใจ
มันไม่ติดครับมันจริงๆล้ออันนี้มันสเปคเก้านิ้วครึ่งครับแต่
อ่า
ก้านอ่ะมันอยู่ข้างบนนะครับ
อ่า
อยู่ข้างบนนี้บนบนบนน็อตนี้
ครับผม
แล้วผมมาอยากให้มัน ล้อหลังดูมันดูลึกขึ้น
ครับผม
ก็เลยให้ไปทำให้มันก้านมันอยู่ตรงกลาง
อ่า
มันก็เลยเพิ่มความกว้างของล้อเข้าไปครับ
ครับผมไอ้ล้อที่มันมาเนี่ย
ครับ
เข้าใจว่าบางทีฝาล้อเนี่ย ก็ไม่ถูกกันนะ
ใช่ครับพวกล้อที่มีฝาอันถ้าฝามันหายมันก็จะไม่สวยเลยครับ
จบเนาะ
ใช่ครับและยิ่งลายนี้แบบมันอุปกรณ์ฝามันเยอะมากครับมันมีทั้ง กิ๊บล็อกฝา กลางนี่ฝาเล็กนี่อีกแล้วก็มีเป็นเป็นน็อตตัวใหญ่แล้วก็ยังมีจานนี่อีก
ครับ ครับเอ่อรถเนี่ยตอนนี้สปริงมันไม่มีละเราเปลี่ยนเป็นถุงลมไปละ
ครับ ครับ
พื้นฐานของโช้คเจ้าคันนี้เป็นโช้คอะไรเอ่ย
โชคโชคเดิมครับ
โช้คเดิมก็โอเคเนาะเพราะเราไม่ได้ไอคนขับรถ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แนวเนี้ยมันไม่ได้เน้นซิ่งอยู่แล้วมันเน้นขับไป
ครับ
meeting ไปกินกาแฟเนาะไอ้เจ้านี่คือมันมันมากับรถไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับของเดิมมัน
การที่มันเป็นอย่างเงี้ยเอาเหรอฮะผมว่ามันโอเคมากเลยนะแค่เราไปพ่นสีเท่านั้นเอง
ก็ มันเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่แล้วครับอันนี้
เอาเหรอฮะอันนี้อันนี้ผมไม่รู้จริงๆพวกยางพวกอะไรนี้คือพี่แชมป์ก็คือใกล้เก็บหมด
ใช่ครับ ครับ ครับ
เนาะ
เปลี่ยนใหม่ครับ
ไอ้เจ้าเอ่อร้อยเก้าสิบ อี ตัวเนี้ยถือว่าอะไรหายากไหม
ก็อะไรมันก็มีอยู่แหละครับ
มันมี
แต่บางบางชิ้นมันจะแพง
อย่างเช่น
อย่างเช่นพวก ไอ้กรอบช่องแอร์ครับ
อ๋ออะไรพวกนั้นเนาะ
ใช่ครับ
อืม
แพงแล้วคือมันจะชอบแตก
คือพอแตกแล้วคราวนี้รออะไรก็ผมโหไม่รู้จะไปหาที่ไหนหรือไง
มันมีขายแต่มันแพงครับ
มันแพง
ใช่ครับ
อืมเหลือบไปเห็นไฟท้ายออกจะดำๆหน่อยอันนี้มันเป็นของเดิมไหมครับ
อันนี้ของแต่งครับเป็น Hella ครับเนี่ยของแท้
อ่ะอันนี้คืองานเทล่า
อ่าครับได้มาใหม่
ได้มาจากที่ไหนเอ่ย
ได้ใน eBay แหละครับ
eBay เนาะ
ครับ
อืมได้มาเท่าไหร่
ของ ของใหม่เลยตอนนั้นได้ได้มาประมาณสองหมื่นกว่าบาทนะ
สองหมื่นกว่าบาท คู่หนึ่ง
คู่หนึ่งครับ
มาอย่างนี้เลยสีดำ
ใช่ใช่ครับเป็นสโมก
อืม ส่วนไอ้เจ้ากรอบป้ายทะเบียนตัวนี้ก็คือ
ครับ
เป็นของ บี บี เอส แท้
ไม่ไม่สั่งทำในไทยนี่แหละครับเพราะถ้าไปสั่งเมืองนอกมามันจะใส่กระกอบป้ายทะเบียนบ้านเราไม่ได้ครับ
อ่ะบ้านไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ครับ
อันนี้เป็นท่อของอะไรเอ่ย
ท่อรีโมทครับ
รีมูส เป็นงานที่ไหนยังไงครับ
ของค่ายยุโรปนี่แหละครับ
ดูหล่อมากเลยนะด้วยความที่เอ่อท่อไอ้สเกิร์ตไอ้กันชนหลังเนี่ยของ บี บี เอส เนี่ย
ครับ
มันมาแบบนี้
ครับ
เราก็เลยไม่อยากจะไปเจาะให้มันเสียดายถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นะอันนี้ผมคิดคิดแทนนะเพราะว่าเออถ้าเป็นงาน
ใช่ ตามนั้นเลยครับเพราะว่า
ใช่ไหม
เพราะว่าจะไปจะไปปาดก็เสียดายของครับ
ผมเข้าใจเลย
ก็เลยแบบ ทำให้มันแบบอยู่ใต้กันชน
ซึ่งไอ้รถแนวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าจะทำท่อออกฝั่งเดียวมันก็ดูยังไงอยู่เนาะ
ถ้าเป็นเดิมๆมันก็จะออกออกตรงรูเดิมมันก็จะโอเคครับนี่มัน
อ่า ครับผม
เรา
รถอะไรก็ตามนะไม่ว่าจะรถคุณป้ารถคุณลุงนะเวลามันนอนกองอยู่กับพื้นนี่มันโคตรหล่อเลยผมเนี่ยอยากจะบอกว่า ผมมี เพื่อนของคุณแม่ผมอะขับรถรุ่นนี้แหละขายประกันแกขับรถไปขายประกันแกก็ใช้รุ่นนี้ไปเอ่อจ่ายตลาดไปซื้อกับข้าวแกหกสิบกว่าละแต่แกก็บอกแกใช้มาตั้งแต่สาวๆ
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็ยังใช้อยู่แต่รุ่นนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วพอผมมาเห็นคุณพี่แชมป์ทำกันเนี้ยผมว่ามัน motivate น้องๆในยุคใหม่ๆเนี่ยใน gen ใหม่ๆที่ยังหลงไหลในรถ
ครับ
แปดสิบ เก้าสิบ ซึ่งผมก็เป็นเนี่ย
ครับ
ได้ดีเลยทีเดียว ผมจะ
ผมว่ามันเป็นรถที่ขับสนุกครับ
ขับสนุกเนอะ
ใช่ครับ รถมันเล็ก
เดี๋ยวผมขออนุญาตดูภายในก่อนดีกว่า
ใช่ครับ
ข้างในนี่เดิมไหมครับคุณพี่แชมป์
ข้างในคือของเดิมที่ได้มาพรมมันมันเปื่อยหมดแล้วครับ นี่ผมก็ทำใหม่หมด
เรา อันนี้คือทำใหม่
แต่ของเดิมมันมาเป็นสีแดงอยู่แล้วครับ
ครับผม
อันอย่างเบาะหลังเนี่ยหนังเดิมมัน
อ่า
ครับ
อันนี้คือหนังเดิม
ครับของเดิมมัน
มาอย่างนี้เลยอุ้ยแต่ว่ามาเดิม
ครับ
มันไม่ขาดไม่เลยเลยนะ
ครับไม่ขาดทนมากมันเป็น เอ็ม บี Tech ครับมันทน
เอ็ม บี Tech
ครับ
คือคือคนเล่นรถเนี่ยถ้าพูดคำว่า เอ็ม บี Tech นี่เขารู้เลย
ครับ
ขออนุญาตนั่งนะพี่นะ
ได้เลยครับ
อึ๊บ เหลือบไปเห็นหน้าปัดหน้าปัดนี่คือเดิมไหม
อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่ครับ
ใช่ไหมผมผมดูเหมือนกับว่าคุณพี่แชมป์เนี่ย ไปเสาะหามาใหม่ก็คือมันเป็นของรุ่นอะไรยังไงเอ่ย
มันเป็นของรุ่นมันเลยครับแต่มันเป็นแบบเป็น อีกสเปคหนึ่งครับไมล์มันจะเป็นแบบบอกเป็น ไมล์ per hour ครับ
อ่าเพื่อเอา
อ่าแล้ววงเล็กมันจะเป็นแบบกิโลเมตร
อ่าครับผมถือว่าถือว่าเป็น rare item ไหม
ไม่ครับมันมันมีมีทั่วไปแล้วแล้วมันก็จะมีเป็นเอ่อเซ็นเซอร์บอกอุณหภูมิภายนอกครับ
ทั่วไปเนาะ อ่าครับผมพวงมาลัยเดิมไหม
พวงมาลัยเปลี่ยนใหม่ครับ
แล้วอันนี้มันยังไงเอ่ยผมมันดูคลาสสิกมากเลย
อ่ามันเป็นของแต่งตรงยุคนั้นนะครับ
ในยุคนั้นเนาะ
ใช่ครับยี่ห้อนี้ครับอาร์ติเว
อ่ามันเป็นอาจจะเป็นเยอรมันหรือญี่ปุ่นฮะ
เย เยอรมันครับ
เยอรมันเนาะ
ครับ
ส่วนไอ้เจ้าเบาะสุดเท่นี่คือ
เลคาโลครับ
อันนี้คือเลกาโล
เลคาโลปรับไฟฟ้าแล้วผมก็มา หุ้มหนังใหม่
โคตรหล่ออ่ะ
ครับ
ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยคันแรกเนี่ยที่มีที่ปรับ ปุ่มกระจกใช่ไหมกระจกต่างๆ
ปรับเบาะเลยครับ
ปรับเบาะด้วย
ครับนี่ปรับขึ้นลงเอนหน้าเอนหลังแล้วก็
ครับ
นี่ยกขึ้นยกลงครับอันนี้อันนี้เอนหน้าเอนหลัง
อ๋อกระจกอยู่ตรงนี้
ครับ
อ่าโอเค
อันนี้เป็นแบบ
เออก็ฟิล
มีพัดลมเป่าอ่ะแบบ
ฮีเตอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนเป็นดูด
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น
มันเหมือนพัดลมมันเหมือนดูดดูด อะไอความร้อนออกไปครับ
อ่ะซึ่งซึ่งมันใช้งานได้ปกติ
ครับ
ความร้อนหมายความว่า
มันมีพัดลมอยู่ข้างในครับมันดูดออกไป
หามันมีพัดลมด้วย
อยู่ข้างในมันไม่ได้เป่ามันมันดูดออกไป
ได้มาเท่าไหร่ไอ้เจ้าเลคาโลตัวนี้
คู่หนึ่งประมาณสามหมื่นกว่าบาทครับ
เย้ยอ่ะโอเคก็
แต่แต่ได้มานานแล้วตอนนี้ไม่รู้ราคาไปเท่าไหร่แล้วครับ
นะ อาจจะเป็น rare item ไปแล้วก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
อืม อ่ะก็คือได้เวลาได้เราได้มาก็ได้มาคู่เลย
ได้มาได้มาทีละข้างครับ
ทีละข้างด้วยที่ผมก็ดันถามว่าดัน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 ไม่ได้คู่อีกผมล้อเล่นนะเนี่ย
ใช่ ครับ
อ่ะอย่าบอกนะ
เพราะว่ามันข้างซ้ายขวามันไม่เหมือนกันครับวันนี้มัน
ครับ
มันต้องไอตัวปุ่มมันจะอยู่ข้างในรถครับ
อย่าบอกนะว่า เอ่อไอ้เจ้าเนี้ยสามหมื่นแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งสามหมื่น
รวมรวมรวมกันแล้วครับ
เอารวมกันแล้วนะอ่าโอเคโอเคก็ยังราคาน่ารัก
ใช่ครับ ก็มีพวกนี่ครับไอเนี่ยไอที่ที่ใส่เทป
เฮ้ยโอ้โห
<laughs> ตรงรุ่น
อันนี้ผมถือว่าแรอันนี้ผมถือว่าแร ขออนุญาตนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ใส่เทป
ใน
แต่ไม่ได้ยังไม่ไม่ได้เอาเทปมาใส่
เข้าใจ ผมผมว่าเนี่ยถึงถึงมันมันจะใช้งานไม่ได้นะ
มาดูแบบ
แต่มีไว้เนี่ยนะผมบอกเลยว่าโคตร unique อ่ะโคตร unique อ่ะ
ของแต่งของแต่งตรงยุค
ผมถือว่าเป็น rare item เพราะว่าในยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยเราเราอย่างเราเราเราก็ผ่านมานะเราก็สะสมเทปอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
เนาะ
ไอตัวใช้เทปได้มันพังไปแล้วเลยตัวนี้มาใส่แทน
เดี๋ยวนี้มันเป็นดิจิตอลหมดแล้วอะเนาะแต่ว่าการที่คุณมีไอ้นี่ไว้อะผมว่า
ใช่ใช่ครับครับ
มันเป็นอะไรที่คลาสสิกมาก
ครับ
เหลือบไปเห็น เจ้ารีโมท ขอเดาว่าอันนี้คือเป็นรีโมทถุงลม
ใช่ครับ ก็คือปรับเป็นรีโมทเนี่ย
อืม ถ้าถ้าคุณพี่แชมป์เนี่ยจะแสดงศูนยานุภาพให้ผมด้วย อ๋อมันต้องสตาร์ทเครื่องเนาะ
สตาร์ทครับ
คือสตาร์ทเนี่ยลมมันจะได้หมุนเวียนดีกว่า
ครับ
อย่างน้อยเดี๋ยวกล้องตัวนั้นมันเก็บได้
ครับ
อ่ะอันนี้คืออะไรยังไงอธิบายให้ผมฟังหน่อย อ่ะสมมุติว่า ไอ้เจ้าคันนี้มันเป็นถุงลมสี่วาล์วไหมฮะ
อันนี้แปดวาล์วครับ
แบบวาล์ว
ครับ
เท่าที่ผมทราบมาอันด้วยความรู้อันน้อยนิดแปดวาล์วเนี่ยมันล้ออิสระเลย
ครับ ใช่ครับ
อ่าอ่ะมัน
ก็คือจะยกซ้ายขวา
ครับผม
ล้อหน้าล้อหลังอะไรก็ได้ครับ
เอาเลยฮะ
อันนี้ที่อันนี้เมมตามเมมครับมันก็จะยก
อ๋อนี่คือเราเซตไว้อยากให้สูงเท่านี้
ใช่ครับ
อ่า
อันนี้แบบเซตไว้เบอร์สามก็อาจจะแบบไว้ขึ้นตึกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าทีเดียวไม่ไม่ต้องมาคอย
อ่าเบอร์
adjust หนึ่งล้อซ้ายล้อขวานะมันเสียเวลาเดี๋ยวคนข้างหลังมันจะด่าเอา
อ่าครับ ใช่ครับ แล้วเนี่ยเบอร์เบอร์สองก็แบบวิ่งใช้งานทั่วไปก็เตี้ยในระดับหนึ่งอะครับ
<laughs> อ่า อย่างนี้เนาะ
ครับ แล้วก็เบอร์หนึ่งมันก็
อืม
อันนี้ผมตั้งไว้แบบให้มันมัน
ครับ
มันกองลงกับพื้นครับ
อันนี้กองเลยจอดเลยอันนี้แบบเอ้ยวันนี้เราไป meeting ไว้เบอร์หนึ่งไว้อย่างนี้ป่ะ
ครับแต่จริงๆอ่ะ มันมีปุ่มกองของมันต่างหากครับแต
อ่าฮะกอ่งแบบสุดๆเลย
ใช่ครับคือปล่อยลมหมดหมดทุกถุงอะครับ
ครับผม
แต่เผเผอิญล้อชุดเนี้ยมัน ล้อหน้ามัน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 พอดีกับขอบล้อแล้วมันมันปรับ camber ลบไม่ได้แล้ว
อ่าอ่ะ
เลยต้องเมมให้มันกองไว้เบอร์หนึ่งแต่ถ้าแบบล้อมันแคบกว่านี้
ต้อง เนาะเนาะ ครับ
มันก็จะ กดปุ่มกรองต่างหากได้เราก็จะมีเมมเพิ่มเหมือนมีสี่อันนะครับ
อ่า อ่า อ่านะ ครับมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของช่วงล่างด้วยอ่า
ใช่ครับ
แม่ให้ตายสิ
ครับแล้วนี้มันถ้าเรา เห็นนะ
อย่าบอกนะว่าลิงก์กับแอปได้
ผ่าน ลิงก์กับมือถือได้อ่า
คือคือไอ้ที่ร้าน Hop Up เนี่ยมันจะมีรุ่น manual กับรุ่นแบบ ที่ลิงก์กับแอปได้ เท่าที่ผมทราบมา
ก็แล้วแต่ยี่ห้อครับ
อ๋อแล้วแต่ยี่ห้อด้วย
ใช่ครับ
อือฮึ
มันมีหลายยี่ห้อครับ
ไอไอเจ้าถุงลมอันนี้เนี่ยใช้มานานหรือยังครับ
ก็ ทำสีรถเสร็จอะไรเสร็จไปใส่ไปใส่ถุงลมครับประมาณปีหนึ่งนี่แหละครับ
ปีหนึ่งแล้วมีปัญหาอะไรมั่ง
ก็ไม่มีนะครับ
เอาเหรอ
ใช่ก็ใช้ปกติเลยครับ
อืม นะเท่าที่ผมรีวิวมาหลาย ๆ คันที่ใช้ถุงลมนะ ก็ใช้มาปีกว่า ก็ไม่มีปัญหาอะไร เจอปัญหาเดียวเลย
ครับ
คือพี่ ๆ ครับ ช่วยจอดรถแป๊บหนึ่งได้ไหมฮะ ผมขอถ่ายรูปหน่อย <laughs> เจอปัญหานี้ไหม
ผมไม่ค่อยได้ขับไปไหนเลยยังไม่ค่อยเจอครับ
เอาเหรอฮะ ครับผม ถุงลมมันจะมาอีกระลอกนึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอพักกันก่อน เนื่องจากว่าฝนฟ้านะฮะ ไม่เป็นใจนะฮะวันนี้เราเลยต้องเลื่อนรถลงมานะถ่ายทำกันตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราถึงไหนกันแล้วครับพี่แชมป์
ครับ อ๋ออันนี้มัน ต่อผ่านแอปได้ครับแอปมือถือ
อ่า
ก็จะโชว์แบบ real time ครับ
ขอแทรกนิดนึงไอ้เจ้า ถุงลมคันนี้มันมียี่ห้อว่า Feel Air
อ่า
ถูกต้องไหม
ใช่ครับอ่าก็กดตามที่ตามที่เมมเหมือนที่ที่รีโมทในรถเลยครับ
อ่า
อาจจะเบอร์เบอร์สองมันก็จะลง
อ๋อทุกอย่างคล้ายๆกันตรงนั้นหมดเลย
คือเหมือนกันเลยครับ
ครับผม
อ่ามันก็จะแบบ เบอร์หนึ่งก็จะแบบกองไปเลย
อืม คือเวลาเราตอนตอนเราไปติดตั้งเนี่ย เราจะต้องดูมุมล้อดู camber อะไรปัจจัยหลายๆอย่างให้มันลงตัวก่อนถูกไหม บางคนเนี่ยผมเห็นอยากให้มากองที่ขอบล้อบางคนอยากให้อมล้อ
ครับ
อันนี้คืออยู่ที่เราเซตถูกไหม
มันอยู่ที่ตั้ง camber ด้วยครับ อันนี้ปกติถ้าถ้าดัน
อ่า
camber ออกมามันมันก็จะแบบอยู่บนขอบล้อครับ
อืม
แต่ผมว่า รถเบนซ์มันต้องอมล้อครับ มันจะดูแบนกว่าครับ
นะอันก็อันนี้ก็เป็นสไตล์เราด้วย
ครับ
ถ้าผมก็จะขอดูถังข้างหลังได้ไหม
ถังครับได้
ขอชมหน่อย ว่าไอ้เจ้าแปดวาล์วเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
มัน
อ้าวคือคือคุณพี่แชมป์เนี่ยอย่าบอกนะว่าเอาไว้แทนในตรงที่อะไร
ใช่ครับใช่ครับ
นะมาดูหน่อยชึบ ไอ้หน้าตาของถังเนี่ยมันดูไม่ออกเลยนะว่าอันนี้คือแปดวาล์วหรือว่าสี่วาล์วผมเคยรีวิวคันที่เป็นสี่วาล์วมันก็หน้าตาคล้ายๆกัน
ครับเพราะมันมีตัวเนี่ยตัวคุมมันนะครับ
ตัวนี้เนาะอ่าเคล็ดลับมันอยู่เจ้า
ถังมันใช้ด้วยกันได้หมดเหรอครับ
นะ
มันใช้เหมือนกันครับ มันมันอยู่ที่ตัวคุมมันมากกว่าครับ
อ่าเพียงแต่ว่า ตัวคุมและตัววาล์วท่านเอง
ครับ
ครับผม หนึ่งปีไม่มีปัญหาพี่แชมป์รับรองจากปากคนใช้จริง
ครับ
ก็ระบบเครื่องเสียงก็ นิดนึงขอนิดนึง
ครับ เอาแค่พอฟังได้พอ
นะเราเราไม่ได้เน้นอะไรเราเราไม่ได้เน้นแบบว่าขับยาวๆนะ
<laughs> ครับ
ส่วนเบาะหลังขอเบาะหลังนี่มีอะไรไหมเอ่ย อ่าไอ้เจ้าเบาะหลังนี่เห็นพี่แชมป์บอกว่าอันนี้คือเดิม
ของเดิมครับ ตอนนี้แผงแผงประตูเอ้ยแผงลำพูดผิดแผงลำโพงมันจะของที่ได้มามันจะเป็นเขาเจาะแบบหกคูณเก้าอะไรมาครับ
มันได้อารมณ์ ครับผม หกคูณเก้าเนอะ
ใช่ครับผมก็เลยไปหาแบบทำแผงใหม่แล้วก็เอาฝาลำโพงเดิมตรงรุ่นมันมาใส่
ครับผมอ่าหาหายากไหม
พวก เอ่อใน eBay มีขายครับ
เนาะส่วนใหญ่คนเล่นรถเก่าเนี่ยต้องเล่น eBay ให้เป็น
ใช่ครับ
เนาะ
แล้วก็จะมีม่านม่านตรงรุ่น
ใช้ได้ปกติ
ใช่ครับ ก็คือ
อ๋อหมายถึงว่ามันเป็นแมนนวล
บังแดด แมนนวลครับ
อ๋อผมผมเข้าใจว่าเป็น
ก็คืออันเนี้ยมันก็ของรถเบนซ์แล้วครับมันใส่ได้หลายรุ่น
ถ้าขอจะขออนุญาตดูหัวใจมันหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ครับผม
ได้ครับ
ผมสังเกตรถเอ่ออเมริกัน รถยุคเก่าๆหลายคนหลายคันแล้วเวลาเราจะมาเปิดฝาที่ที่กระโปรงเนี่ยมันจะต้องมาเดินมาด้านซ้ายทุกคันเลย
<laughs> มัน
ทำไมเขาถึงไม่ทำให้อยู่ด้านขวาพี่แชมป์พอเข้าใจไหม
ผมไม่
พอ
ว่าเขาย้ายพวงมาลัยแล้วไอ้ตรงนี้มัน
อาจจะยุ่งยาก
เลยเออมันเลยไม่อยากย้าย
เห็นเห็นหลายคันแล้วเหมือนกัน ไอ้เจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ย มันคือเครื่องเดิมไหมครับ
อันนี้เปลี่ยนเครื่องมาใหม่ครับ
นั่นสิผมว่ามันไม่น่าจะเป็นเครื่องที่มากับรถคันนี้นะ
ครับ
มันดูออกจะดูล้ำๆ
อันนี้มันเป็นเครื่อง เครื่อง เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ครับสองพันสอง
ไอ้ไอ้เจ้าเครื่องเนี้ย
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยมันอยู่ใน body ไหนเอ่ย
เออยู่ในหนึ่งสองสี่ครับ
หนึ่งสองสี่ก็คือใหม่กว่า
ใช่ครับ อันนี้มันเป็นหัวฉีดครับ ถ้าเครื่องเก่ามันเป็น เค เจ็ด
เค เจ คือเป็นคาร์บูเรเตอร์อะไรใช่ไหมในในยุคนั้นนะเนาะ
อ่าครับ ใช่ครับ
พละกำลังเป็นไงโอเคไหม
ก
พอทราบ็ม้าไหม
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ไม่เป็นไรนะส่วนใหญ่
แต่ขับสนุกกว่าเดิมครับ
เอาเอาเอาเป็นว่ามามาตามเท้าอ่ะเนาะ
ก็ตามสไตล์เครื่องเบนซ์ครับ ต้นไม่ค่อยมีแต่ปลายวิ่งดี
ไอ้เจ้านี่ได้ modify อะไรเพิ่มไหม
ไม่ไม่เดิมๆเลยครับไม่ได้ทำอะไรก็เปลี่ยนอุปกรณ์ตามระยะมันนะครับ
เดิมๆก็พอแล้วเนอะ ไอ้เจ้าคันนี้ก็คือระบายความร้อนด้วยพัดลม
ครับ เพิ่มเปลี่ยนพัดลมแบบ ฟรีปั๊มครับ ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเป็นไฟฟ้าครับ
ฟรีปั๊ม ครับผม
ก็ใส่พวกเนี่ยครับ
เจ้า MOCHA
camber plate
อันอันนี้อันนี้ยังไงนะฮะ
camber plate ครับ
อ่า camber plate อันนี้ได้มาเท่าไหร่เอ่ย
น่าประมาณเจ็ดพันกว่าบาทแล้ว
เจ็ดพันนะ ส่วนไอ้เครื่องยนต์เนี่ยได้มาเท่าไหร่
คืออันเนี้ยคือได้มาพร้อมรถมาเป็นอย่างนี้ เจ้าของเก่าเขาวางมาเลยครับ
เอาเหรออ๋ออ๋อโอเคงั้นคือคือตอนที่ได้มาสภาพเขาโอเคแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเหลือ
อ่า ทำแต่สีอย่างเดียวครับ เพราะมันผุ
เอาเหรอ
ตามอายุครับ
ครับผม ได้
อันนี้เครื่องก็มี มันเขาวางมาแล้วครับแล้วก็เปลี่ยนพวกท่อเอามาก็เปลี่ยน พวกสายน้ำมันสายอะไรไปครับก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนกันหมดนะครับรอบนอก
ครับผม ผมหวังว่า คุณเจ้าของรถเก่าคันนี้นะฮะ ถ้าคุณได้ดูช่องผมอยู่เนี่ยนะ
<laughs>
คุณอมยิ้มไว้ได้เลยนะฮะ ว่าคุณพี่แชมป์เนี่ยเอามาทำซะหล่อเหลาเอาการนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้ตั้งชื่อมันไปเรียบร้อยแล้ว ชื่อน้อง MOCHA นะฮะ
ครับ
ซึ่งตัวผมเองแล้วเนี่ย เวลาผมจะเลือกรถที่มารีวิวนะ ผมจะต้องดูก่อนว่าผมชอบชอบไหมพอผมเห็นแล้วผมชอบนะแล้วผมก็จะติดต่อไปเลย
ครับ ครับ
ผม ผมจะไม่ได้เลือกว่ารถจะยี่ห้ออะไร ผมจะดูรถที่
ครับ
fitment ก่อน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่ากันอีกที
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับ ผมเนี่ยก็ได้ข้อมูลไม่มากก็น้อยนะฮะ
ครับ
สำหรับไอ้เจ้า Baby Benz คันนี้สุดเฟี้ยวคันนี้นะฮะ สำหรับเทปต่อไปนะครับ จะเป็นใครนั้นก็อย่าลืมติดตามที่ช่องผมได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ